อ๋อสมบูรณ์แซ่เอี้ยวครับ
สมบูรณ์ได้เอียวน้องก็ชื่ออะไร
น้องชื่อสมยศแซ่เอี้ยว
สมยศได้เอียวอายุนี้เท่าไหร่
ประมาณสิบขวบ
ขวบไม่มีครอบครัวในมีมีลูกกี่คน
สี่คนครับ
สี่คนคนโตอายุ
ประมาณอยู่มสอง
มหนึ่งมสอง
สิบสามไอ้สิบสาม
สิบสามเหรอ
สิบสามสี่นะสิบสี่อ่ะสิบสี่
แล้วแม่ที่เป็นคนที่สอง
ใช่ครับ
อ๋อคนที่สอง เห็นเห็นบอกว่าสมาธิสั้นเหรอ
ใช่ครับแต่ว่ามันก็โมโหร้ายเคยหาหมอมาแล้วนี่หาไม่สม่ำเสมอเพราะว่า หมอนัดอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็นานแล้วก็มันติดโควิดด้วยอะไรเงี้ยเลยไม่ได้ไปมันก็เลยขาดช่วง
อืม
พอดีก็เลยมันก็ซาลงแล้วแต่ไม่รู้ว่า
อาการก็คือไงสมาธิสั้น
อาการคือว่าโมโหทีแรกโมโหร้ายแบบ
อืม
ไม่ยอมอะไรเงี้ยแล้วก็เสียงดังโวยวาย
อืม
เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือก็จำจำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ก็พอได้
หมอหมอบอกว่าเป็นเป็นโรคอาการสมาธิสั้น
อ่าใช่ครับ
ต้องรักษาเยอะยังไง
ต้องไปเอ็กซเรย์สมองอันนี้ไม่ได้ไปเลย เพราะว่าไปไม่ทันติดช่วงโควิดพอดีก็เลยห่าง ทีแรกว่าจะพาไปไม่มา
ครับ
ก็เลย
แล้วเห็นเห็นเห็นน้องก็มากับพี่ตลอดเลย
อ่ะ ก็ตลอดครับแต่ว่าติดพ่อแม่เขาไม่ค่อยติด
ติดพ่อ
จะมีอะไรก็มีให้ยายแล้วก็แต่ไม่พูดถึงแม่เพราะว่า
อืม คือแม่ก็ยังเขาก็ยังมีมีลูกคนเล็กอยู่อยู่นะอ๋อนี่แบ่งแบ่งกันดูแล
อ่าอยู่อยู่ อ่าใช่ครับดูแล ใช่ครับ
อื
เพราะว่าตัวเล็กมันอยู่ผมไม่ได้นะผมทำงาน
แล้วปกติเขามานี่เขามาช่วยช่วยเขาช่วยทำอะไรบ้าง
ก็คือว่ามาหน้าร้านเนี้ยแล้วก็เฝ้าหน้าร้านช่วงฝนตกอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ ก็คืออาศัยมาอยู่
อ่า ใช่
มากับเราอะนะ
ก็อยู่ที่อื่นไม่ได้ไงผมก็กลัว เด็กรับไปเด็กนี่มันเขาขโมยเก็บเยอะอะไรเงี้ยผมก็ไม่กล้าปล่อย ก็มามั่งบางทีก็ พออยากมาก็มาไม่อยากมาก็ อ่าตกปลา
มีคนเขาเห็นอ่ะเห็นน้องเขาเที่ยวไปเดินเก็บของเก็บขวดมันยังไง
อ่าใช่ ก็คือว่าผมอะก็ให้รอตรงนี้ไง
เอออ๋อรออยู่รอว่าง
อ่ารอเนี่ย
อ่า
ทีนี้ผมไม่อยากให้พาไปด้วยทีนี้บังเอิญเขาคิดไงไม่รู้เขาก็เลยไปเก็บเองผมว่าไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเดี๋ยวชน
อืม
ตอนแรกเก็บแถวนี้ก่อน
เออ
ตรงร้านที่ว่ารถช่องอรุณเนี่ยเขาเดินเก็บพักหนึ่งก่อน นี่เขาก็หายว่าของไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าคนก็ไม่ได้ซื้อเยอะ
เออ
มีมั่งไม่มีมั่งเขาเลยย้ายไปทางนู้นเห็นว่ามีงานศพ
อืม
ของวัดคงคาเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็เดินทางนี้
อืม
แล้วก็เดินทางนี้แล้วนี้ก็เลยคนมาเห็นแต่ฝนตก
อืม อืม
<laughs> ก็เลยไม่รู้เขาก็ลงเฟซผมก็ไม่เข้าใจไม่ไม่ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าลงเฟซอะไรเนี่ยผมไม่ได้เล่นโทรศัพท์
แต่แต่สิ่งที่น้องก็ทำก็คือเก็บเพื่อไปขายแบ่งเบาภาระให้พ่อเออ
<laughs> อ่าเก็บ อ่าใช่คือว่าผมก็ไม่ทันไง
อืมตกไปตกปลาด้วยเหรอ
ก็เลย ตกปลาครับวันอาทิตย์แล้วก็ธรรมดาบางทีเขาไปตกหน้าวันธรรมดาตกเองผมก็กลัว
โอ้ เออ
ผมก็ห้ามเขาว่าไม่ให้ตกไม่ให้ตกเดี๋ยวตกบ่อเขาก็ไม่ตกกับน้องคนนั้น
อืม
น้อง ที่เฟซบุ๊กแบบนี้
แบบต้องเออปอจากเขาอ่ะ ผมก็กลัวไงบ่อน้ำที่ตกเนี้ยมันคา ไม่มีปลาหรอกไม่มีปลามัน
แล้วที่ที่ปหมอ
เออที่ปลาหมอมาได้ปลาหมอมาเต็มเลยตรงนู้นของทางบ้านผมอ่ะมันเป็นบ่อนาแล้วมีบ่อแล้วก็ตกผมไปวัดตกอยู่วันอาทิตย์นี่ผมก็ว่าเออนี่ไม่ค่อยอันตรายแต่ตรงนู้นอันตรายกว่ามันกาญจนา
อืม อืม
เป็นบ่อใหญ่ไม่ต้องกลัว
ต้องต้องต้อง
ผมก็เลยห้ามเขา
อืม
ห้ามเขาแล้วมาอยู่นี่กับผม <laughs> อยู่นี่กับผมไงก็เลยผมไม่ได้สอนให้เก็บหรอกคือแค่ส่ง
อ่า อืม
ไอ้นี่เอง
เราก็ไปอะไรเฝ้าหน้าร้านบ้างอะไรบ้างเนาะ
อ่าใช่ บางทีผมส่งของเนี้ย
เออ
มีเจ๊เขาอยู่ก็มีคนมาเขาเรียก
อืม
เรียกเจ๊ออกมาอะไรนี่
อืม
นี่
ผมยก
เมฆเมฆอายุเมฆอายุอายุกี่ขวบ
สมยศแซ่เกี้ยว
อายุเท่าไหร่
เป็นอะไร
สิบขวบ
ปห้า
เป็นอะไรนะ
สองปห้า
เมฆเมฆเรียนอยู่ชั้นปอะไร
ปห้า
ปห้าอ
ปห้าแล้ว
ปห้าพี่
ื ม ปห้าแล้ว เมฆมากับพ่อทุกวัน ดีไหมช่วงนี้ปิดเรียน ปิดเรียนใช่ไหม เออ ทำไมอะติดติดพ่อ
พูดแบบนี้
<laughs> แล้วมาช่วยพ่อทำงานอะไรบ้างเนี่ยเอ๊ะ ช่วยทำอะไรไหม
ช่วยพ่อทำงาน
ช่วยทำอะไรวะ
ช่วยทำงานอะไรบ้าง
ก็
อยู่หน้าบ้าน
พูดดังๆนะลูก
อยู่หน้าบ้าน
พูดดังเลย
เฝ้าร้าน เฝ้าร้านโอ้ อ่ะเราเห็นเห็นเวลาว่างๆเมฆไปอะไรเก็บขวดเก็บอะไรทำไมเราเก็บเพื่ออะไร
จะไปค่ะ พูดดังๆลูกพูดดัง
เก็บเพื่อไปขาย อ่าหาหารายได้ช่วยพ่อแบ่งเบาให้พ่อ แล้วเห็นบอกไปตกปลาเก่งเหรอ เมฆตกปลาได้ด้วยเหรอ เลอโอ้ตกได้เยอะไหม เออได้อยู่นะ ได้ได้กินไว้ง่ายนะอืม แล้วนี่มาทุกวัน โรงเรียนเปิดเมื่อไหร่โรงเรียนเปิดเมื่อไหร่
มาไหมทุกวัน
นึกไม่ออก <laughs> เดี๋ยวก็จะเลื่อนเปิด
พูดแล้วก็เก่งอ่ะ
ต้องระวัง ไปหาของไปห่างพ่อรถลาแล้วก็มันมีเชื้อโรคมีอะไรนะเดี๋ยวไปติดเชื้อมาลำบากเดี๋ยวติดเข้าไปบ้านด้วยต้องระวัง นะ เออ หนูชื่ออะไร
นี่ครับ
เมฆเมฆอายุเมฆอายุอายุกี่ขวบ
สมยศแซ่เกี้ยว
อายุเท่าไหร่ สิบขวบ
ปห้า
สิบเท่าไหร่นะ
แล้วตกปห้า
เมฆเมฆเรียนอยู่ชั้นปอะไร
ปห้าครับ
ปห้าอ
ปห้าแล้ว
ปห้าพี่
ื ม ปห้าแล้ว เมฆมากับพ่อทุกวัน ใช่ไหมช่วงนี้ปิดเรียน ปิดเรียนใช่ไหม เออ ทำไมติดติดพ่อ
พูดแบบนี้
<laughs> แล้วมาช่วยพ่อทำงานอะไรบ้างเนี่ยเอ๊ะ ช่วยทำอะไรไหม
ช่วยพ่อทำงาน
ช่วยทำอะไรวะ
ช่วยทำงานอะไรบ้าง
อยู่หน้าบ้าน
พูดดังๆนะลูก
อยู่หน้าบ้าน
พูดดังเลย
เฝ้าร้าน เฝ้าร้านโอ้ อ่ะเราเห็นเห็นเวลาว่างๆเมฆไปอะไรเก็บขวดเก็บอะไรทำไมเราเก็บเพื่ออะไร
จะไปค่ะ พูดดังๆลูกพูดดัง
เก็บเพื่อไปขาย อ่าหาหารายได้ช่วยพ่อแบ่งเบาให้พ่อ แล้วเห็นบอกไปตกปลาเก่งเหรอ เมฆตกปลาได้ด้วยเหรอ เลอโอ้ตกได้เยอะไหม เออได้อยู่นะ ได้ได้กินไว้ง่ายนะอืม แล้วนี่มาทุกวัน โรงเรียนเปิดเมื่อไหร่โรงเรียนเปิดเมื่อไหร่
มาไหมทุกวัน
ต้องระวัง ไปหาของไปห่างพ่อรถลาแล้วก็มันมีเชื้อโรคมีอะไรนะเดี๋ยวไปติดเชื้อมาลำบากเดี๋ยวติดเข้าไปบ้านด้วยต้องระวัง นะ เออ สังเกตก็คือ เขาก็ช่วยเหลือพ่อเขาใช่ไหม
ช่วยเหลือ
เวลาเวลาว่างคือไปหาเก็บของ
ใช่ไปหาของเนี่ยอืมไปหาแล้วช่วงที่บางครั้งไปกับแม่
อืม
เขาก็ไปตามทุ่งนานะเราก็ถามว่าไปทำอะไรกันเนี่ยเขาบอกไปจับเต่าเอามาขายให้กับคนที่ซื้อไปปล่อย
อืม โอ้
ค่ะแล้วเราก็เห็นเอ๊ะเด็กคนนี้ขยันน่ะ ขยันแล้วก็ทำได้ทำทำใช้ทำแบบ พ่อก็ใช้ได้อะ
เออ
ขยันช่วยพ่อได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ คือไม่ได้ต่างกับเด็กในวัยเดียวกัน
นี่ อ่ะใช่
อืม
และไม่จะไม่ไปไหนเขาก็จะรออยู่ตรงเนี้ย เนี่ยดูสิพ่อก็ไม่อยู่เขาก็นอนแล้ว
อืม
ตอนนี้พ่อเขาอะหาของตามกองขยะบางทีไปได้เครื่องอะไรต่ออะไรมาเขาก็มาซ่อมเอง
ครับ
มีบางครั้งได้โทรศัพท์แต่รุ่นเก่าเก่าเขาก็มาซ่อม
เออ เออ
นั่งทำอยู่ตรงเนี้ยทำ
เออ
แล้วก็ให้ลูกเขาเล่นอยู่แถวเนี้ย
อ
เอือเราก็เห็นว่าเออมันก็ใช้ได้เลยเนาะ
ม เออ
แล้วก็นิสัยพูดจาเพราะ ลูกก็พูดจาเพราะ
อ๋อ
เลยน้องคนที่ไปเจอเขาก็เลยชอบ เขาก็เลยชอบ ชอบว่าพูดเพราะ
เห็นเจ๊บอกว่าน้องเขาเป็นคนสมาธิสั้นแหละ
ใช่ค่ะ ก็เขาอ่าทั้งสองคนเนี่ยน้องชายเขาอีกคนหนึ่ง
อืม
เพราะตอนแรกอ่ะ อ่าลูกจ้างเราเขาก็เอ๊ะทำไมวันนี้ยังไม่มาเลยจะสิบเอ็ดโมงอยู่ละ
ครับ
เขาก็บอกว่าไปหาหมอคุณครูเขาบอกว่า น้องอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ทำแล้วก็ลืม
อืม
พอทำผ่านไปแป๊บนึงก็ลืมให้ไปหาหมอหน่อย
อืม
พาไปหาหมอหน่อยพอไปหาหมอหมอคุณหมอบอกต้องกินยา
ครับ
ก็เลยเนี่ยเราถึงตอนหลังเราถึงได้รู้ว่าอ่าทุกวันนี้เขาต้องกินยา
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นมันเหมือนกับเรียนไม่ได้
เป็นคนสมาธิสั้น
ใช่ แต่นี่เราเห็นว่าเออมันก็ต้องอ่าลำบากเหมือนกันเนาะลูกต้องหาหมอ แล้วพอมาช่วงนี้แต่เขาก็พูดพูดแต่ว่า ถ้ามีของกินเขาก็พอใจแล้ว ไม่ต้องแต่แต่ก่อนหน้านี้เขาไปเอากับข้าวที่วัดมาทานกัน
ครับครับ
เขาก็เช้าเขาก็ ทีนี้ที่วัดอ่ะเขาก็จะมีส่วนหนึ่งอ่ะเป็นญาติของพระ ในนั้นเขาก็จะเลือกดีๆไป
อืม
นี่ไอ้ส่วนที่เขาไม่เอาแล้วเขาวางไว้แล้ว พ่อเด็กเขาก็จะไปเอามาทาน ทีนี้เขาก็พูดแต่ว่าช่วงเนี้ยคนไม่ค่อยทำบุญหากินลำบาก
ครับ
ก็เลยเลย ก็พูดว่าอืมถ้าได้ของกินมาก็พอใจแล้วไม่ต้องเป็นเงิน อะไรก็คือ มันเหมือนกับว่า ไม่ต้องเป็นเงินอะไรมาช่วยมากมายอะไรหรอกเอาแค่เป็นของกินให้ลูกเขากิน
ครับ อืม
อย่างเงี้ยเขาก็พอใจแล้วทีนี้เราก็เลยเมื่อวานนี้มีน้อง ที่เขาเป็นคนถ่ายรูปลงเฟซ
อ่า
แล้วน้องเขาบอกเดี๋ยวพี่ช่วยไปลงขอใครอยากจะทำบุญใครจะร่วมบริจาค แล้วก็บอกว่าพอดีพ่อเขาอยู่ตรงนี้พ่อเขาก็เลยบอกบอกว่า ไม่ต้องบริจาคเปิดบัญชีไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอาแค่ว่าถ้าถ้ามีของกินที่ เหลือกินเหลือใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมาให้ผมให้ลูกผมทานก็พอใจแล้ว คือเขาก็รู้ไม่ไม่ได้ว่าจะเอาอะไรมากมาย เราก็เออดูแล้วนะเขาก็
ประเด็นประเด็นสนใจคือเด็กสมาธิสั้น
ค่ะ
ถ้ามันมีช่องทางรักษาเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นหน้าที่เราเพราะชีวิตเขาอยู่อีกนาน
ก็รักษาอยู่ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะลอง
แต่ตอนนี้ก็รักษาอยู่นะคะ
ลองดู อ่ะ
ก็รักษาอยู่พระไอโรงพยาบาลพระจอมเกล้า
ออกครับครับ
ค่ะก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็
เห็นว่ามีน้องเขาอีกคนด้วยใช่ไหมอาการเดียวกันมีน้องเขาอีกคนอาการเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะก็เหมือนกันเลย
อืม แล้วเด็ก
แต่คนนั้นน่ะอุ้ยมันมันมองเหมือนสู้คนนี้ไม่ได้คนนี้จะนิ่งกว่าคนนั้นไม่ค่อยนิ่ง
อืม ยังเล็กอยู่
พ่อเขาก็เลยไม่เอามาตรงนี้เพราะรถมันเยอะ
อ่าใช่ใช่
แต่คนเนี้ยนิ่งมีโทรศัพท์แล้วก็จะนิ่ง
แล้วเอ๊ะปกติเข้ามาเนี่ยเนี่ยแต่แต่ว่าที่เข้ามาแล้วเขาจะทำอะไรบ้างช่วยพ่อยกของหรืออะไรเนี่ย
เพราะ อันเนี้ยแหละคะ
หรือเด็กเขาชื่อน้องอะไร
เด็ก หมายถึง
เด็กเด็กชื่อน้องอะไร
อ่าเมฆชื่อเมฆ
ชื่อเมฆ
ค่ะ
อ๋อ
เขาเข้ามาตรงนี้นะบางทีเราก็จะใช้เฝ้าหน้าบ้านนะเพราะเราอยู่หลังบ้าน
อ่า อ่า
พอมีลูกค้ามาเขาจะวิ่งครับไปเรียก
อ๋อให้ดูหน้าร้าน
ใช่แต่พอเราทำท่ายกของเขาก็วิ่งมาช่วยยกกันนะแต่เราเห็นว่าเขาเล็กเกิน
อืม อืม อืม
เขาเล็กเกินเขายกไม่ไหวแต่แต่เขาก็พยายามจะช่วย
อืม
ถ้าเราทำอะไรนะ
มีใจเอาไงมี
เขาหยิบอะไรเขาก็เหวี่ยงขึ้นบ่าแล้วก็เดินไปเราบอกไม่ได้มันยังเล็กอยู่เงี้ยแต่เรามีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้
เออ มีใจ
สนใจว่าเขาทำอะไรแล้วเข้าไปช่วย
อืม
แต่ไม่ไม่ไม่เหมือนเด็กบางคนเขาจะเล่นก็เล่นเรื่อยเฉยไปไม่ไม่สนใจนะฮะ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเราจะมาชมเขาแล้วจะอะไรคือเราสัมผัสกับเด็กคนนี้เราอยู่ตรงนี้ทุกวันน่ะแต่นี้เนี่ยถ้าไม่ไม่พูดไม่ดึงไว้นะไปแล้ว
อืม
หาของหาอะไรเขาน่ะ
อ๋อไปเดินหาของเก็บขวดเก็บอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่แต่ทีนี้เราก็เลยบอกว่ารถมันเยอะแล้วโควิดก็เยอะ
อ๋อ
ไปพร้อมพ่อเดี๋ยวพ่อเขาไปแล้วเขาไปพร้อมกันเดี๋ยวไปติดโควิดมามันก็ต้องติดทั้งบ้านไง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
หนูหนูก็เลยบอกว่าอย่าไป
เออ
ก็เลยให้อยู่แถวนี้ไปก่อน
ขอบคุณมาก